สามฤาษีที่คุณอาจจะยังไม่รู้ถึงพุทธคุณของเขาว่าโดดเด่นทางด้านไหนบูชาปางไหนควรขอพรอะไรสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะนะครับนะเวลาเรามีคลิปวิดีโอปล่อยออกมาก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบนะครับวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับพ่อแก่หรือปู่ฤาษีนะก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักพ่อแก่หรือปู่ฤาษีเนี่ยเรามาทำความเข้าใจคำนี้ก่อนนะพ่อแก่หรือปู่ฤาษีบางคนอาจจะเข้าใจว่าคนละอย่างกันนะแต่จริงๆแล้วคืออย่างเดียวกันนะพ่อแก่ก็คือปู่ฤาษีปู่ฤาษีก็คือพ่อแก่ทำไมต้องเรียกพ่อแก่ทำไมไม่เรียกปู่ฤาษีเพื่อความสนิทสนมชิดเชื้อนะจะท่านจะได้มองเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะคนโบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นเวลาเข้าไปกราบไหว้พ่อปู่ฤาษีให้เรียกท่านว่าพ่อแก่นะก็เปรียบเสมือนเราเรียกคนคนเฒ่าคนแก่นะพ่อแก่แม่เฒ่านะก็คือให้เกียรติและให้ความเคารพนะเปรียบเสมือนตัวเราเป็นลูกหลานท่านนะก็เรียกท่านว่าพ่อแก่ท่านก็จะได้เมตตาเราเวลาขอพรหรือขอเรื่องราวอะไรต่างๆท่านก็จะได้เมตตานะช่วยเหลือประทานพรให้กับเรานะครับนี่เป็นที่มาของคำว่าพ่อแก่นะครับแล้วพ่อแก่หรือปู่ฤาษีเนี่ยก็มีหลายปางนะครับนะหลายปางที่เรารู้จักกันนะแล้วก็เกจิคณาจารย์หลากหลายท่านก็ทำออกมาแจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหานะครับนะให้ไปพกพาติดตัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วแต่ละปางมีพุทธคุณยังไงวันนี้ผมจะพามารู้จักนะปางสำคัญสำคัญที่เกจิคณาจารย์หรือคฤหัสถ์นิยมทำออกมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาปางที่หนึ่งนะนั่นก็คือปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารอดเนี่ยนะพุทธคุณจะค่อนข้างโดดเด่นและครบถ้วนมากนะปู่ฤาษีนารอดเนี่ยนะพุทธคุณของเขาจะเด่นทางด้านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยยันตรายใดๆทั้งปวงหนุนนำนะครับนะเรื่องทางการทำมาหากินไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่ค้าขายธุรกิจการงานเจ้าของบริษัทนะเป็นพนักงานบริษัทก็หนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานนะอีกอย่างหนึ่งคือเมตตามหาเสน่ห์บวกอำนาจบารมีนะมีทั้งเมตตามีทั้งอำนาจนะเวลาไปติดต่อเจรจาพูดคุยอะไรกับใครนะเขาก็จะเกรงใจเราและรักเราด้วยนะพอเห็นเราปุ๊บเขาก็รักเราแล้วก็เกรงใจเราแล้วก็จะมีอำนาจในสิ่งที่เราพูดออกไปนะพูดอะไรไปเขาก็จะเชื่อถือและศรัทธาเรานะครับประมาณนี้นะพุทธคุณของปู่ฤาษีนารอดนะครับต่อมานะก็จะเป็นปู่ฤาษีหน้าเสือหรือปู่สิงห์สมิงพรายนะที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะตัวองค์องค์ท่านนะกายของท่านจะเป็นเป็นคนเป็นฤาษีแต่หน้าของท่านหรือเสียงของท่านเนี่ยจะเป็นเสือนะครับหลายๆคนอาจจะพอมีไว้บูชาด้วยนะปู่ฤาษีสมิงพรายเนี่ยนะเป็นผู้มีวิทยาอาคมนะครับนะบรรลุโลกียานมีฤทธิ์มากนะท่านเป็นครูทางด้านแก้คุณไสยมนต์ดำและครูทางด้านเสน่ห์ นะครับนะเพราะฉะนั้นปู่ฤาษีปางนี้นะถ้าใครได้บูชาแล้วเขาบอกว่าจะโดดเด่นทางด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำขับไล่คุณไสยมนต์ดำและยังเป็นเมตตามหาเสน่ห์อีกด้วยนะครับนะเขาบอกวิญญาณชั่วร้ายผีเปรตสัมภเวสีนี่ไม่กล้าก้ามกายเลยเพราะว่าปู่ฤาษีหน้าวัวนี่จะเด่นเออปู่ฤาษีหน้าเสือนะจะเด่นทางด้านนี้และเด่นถึงอำนาจบารมีด้วยนะครับนะเดชอำนาจบารมีผู้คนเกรงขามใครเห็นใครก็เกรงใจนะครับนี่คือพุทธคุณนะครับของปู่ฤาษีหน้าเสือหรือปู่สิงห์สมิงพรายนะครับที่เราเรียกกัน และอีกหนึ่งปางนั่นก็คือ ปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีตาไฟถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อแก่หรือปู่ฤาษีที่สำคัญเป็นอย่างมากปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านมีอำนาจบารมีสูงเป็นอย่างมากสามารถเผาผลาญทำลายล้างนะสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเราได้นะเผาผลาญทำลายล้างคุณไสยมนต์ดำที่จะเข้ามาก้ามกายในชีวิตเราได้นะครับหรือใครที่ถูกคุณไสยมนต์ดำอยู่เขาก็นิยมนะอาราธนานะพ่อปู่ฤาษีตาไฟองค์เนี้ยมาห้อยคอนะเพื่อจะได้ขจัดปัดเป่านะครับไอ้พวกคุณไสยมนต์ดำพวกเนี้ยออกไปจากชีวิตหรือใครบางคนนะที่เคยไปครอบเศียรปู่ฤาษีตาไฟมาเขาว่ากันว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะมีสัมผัสพิเศษหรือญาณพิเศษมองเห็นอนาคตหรือเคราะห์ภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับรวมไปถึงอำนาจบารมีด้วยนะครับจะมีอำนาจบารมีค่อนข้างมากนะใครที่บูชาฤาษีตาไฟหรือปู่ฤาษีตาไฟนะครับนะพูดอะไรไปผู้คนก็มักจะเกรงขามและให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับนี่ก็คือสามปู่ฤาษีนะครับใครมีเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับพ่อแก่หรือปู่ฤาษีนะอยากเล่าให้เราฟังนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะนะครับนะเราก็จะได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะไว้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกว่ามีปางไหนพุทธคุณยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ